ค่ะวันนี้เรานะคะเราดูรองเท้ากันนะคะอยู่ที่กรมศุลกากรคลองเตยนะคะปกติเขาจะมาเป็นล็อตๆนะคะล็อตหนึ่ง39 49แต่วันนี้29เท่านั้นนี่สวยงามเบานะคะวัสดุก็คือเป็นโฟมนิ่มๆนะคะ ลูกค้าติ๊บลูกค้าติ๊บลูกค้าติ๊บค่ะ ดูนะมันจะมีหลายแบบนะคะ นี่สีส้มนะคะไหนโยนสีทองสีเงินสีทองมาให้ดูหน่อยโยนมาสีทองสีเงินนะมาโยนมาใกล้ๆหน่อยดิ
อยากด้วย
นี่โอ้โห อันนี้นะคะทองอลามมากนะคะ29แต่ตัวนี้ พื้นจะหนักนิดนึงน่าจะเป็นยางพาราเนาะ น่าจะเป็นยาง เนาะแล้วก็มีแบบดอกไม้ นี่อันนี้เป็นแบบดอกไม้นะคะอันนี้เป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงนะแบบเขาเยอะนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นผีเสื้อนะเพชรพลอยอลามมากแต่ว่าเป็นแตะเตี้ยๆนะคะใส่ไปตลาดเดินเล่นนะคะ นี่ดูสีเงินเอาสีเงินดูไปแล้ว มีสีดำสีดำ
ลองได้ไหม ลองได้ค่ะขอลอง
นี่ดูสีดำสีดำคู่นี้ก็สวยนะคะ
เอาข้างนั้นได้ไหม
โอ้โห
อ๋อ
ไหนดูสีทองดิ
อีกตัวหนึ่งมาเล่นกีฬาถ่ายให้เขาเลือกก่อนเร็ว
สีทองสวยมาก อันนี้น่าจะเป็นตัวผึ้งไหมผึ้งเนาะเนี่ยนี่ผึ้ง นี่สีทองสวยสวยนะฮะ โอ้โหวันนี้เราพาเดินชมรองเท้า29 บาทเท่านั้นวันเดียวเขาบอกวันเดียว วันอื่นก็แล้วแต่ตามล็อตนะคะ โอ้ยอันนี้ก็น่ารักจังเลยแมวน้อยอันนี้เป็นแบบคีบๆนะคะแบบวัยรุ่นใส่นะคะ เตี้ยๆแบบนี้นะเป็นคีบๆนะคะไปเล่นสงกรานต์ได้ ส่วนตัวนี้ก็ระยิบระยับเฮ้ยตัวนี้สวยอ่ะอันนี้สวยอันนี้นุ้ยชอบอยู่นะระยิบระยับดีนะเพชรเยอะเหลือเกิน อันนี้ก็ดีอ่ะอันนี้มีรัดส้นด้วย อันนี้ดีอ่ะอันนี้รัดส้นสีเขียว แล้วก็เป็นรัดส้นแบบนี้เอ้ยอันนี้ดูดีอันนี้ดูดี อุ้ยต้องลองอันนี้ต้องลองดูดีดูดี เดี๋ยวนะ นี่นะคะนี่วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นเล็บแดงนี่เห็นไหม ใส่อุ้ยทำไมตัวเองใส่พอดีเป๊ะเลย พอดีเลยอ่ะ ใส่พอดีเป๊ะเลยลูกค้ามาลองรองเท้านะคะเอาดูดูมีหลายแบบนี่เรามองไปไกลๆทั้งกองนะคะ29 บาทเท่านั้น นี่นึกว่าใส่เล่นๆเนาะพอเวลาเราพื้นสึกเราก็ซื้อใหม่เปลี่ยน นี้เราดูของเด็กของเด็กก็29ใช่ไหม ราคาเดียวกันนะคะของเด็กก็29แต่ดูของเด็กนะน่ารักมากเลยอ่ะดูอันนี้กี่ขวบใส่วะเนี่ย เป็นเพชรเป็นรองเท้าหนีบนะเป็นหนีบแล้วก็เป็นเพชรเพชรนะ อุ้ยนี่มันกี่ขวบเด็กกี่ขวบนะเนี่ย นี่ดูสิอันนี้ลาส้นลาส้น น่ารักจังเลย อันนี้เป็นแบบรัดส้นนะนุกขี้เกียจแกะของเขาออกมาเนาะ นี่โอ้โหเพชรพลอย <laughs> รองเท้าเด็กนี่ก็เพชรเยอะเหลือเกินเพชรมากอ่ะแล้วก็มีแบบนี้ แต่อันนี้ดีนึกว่าของเด็กอย่างนี้ดีอ่ะนิ่มดีอ่ะอย่างนี้นิ่มๆเบาๆนะใส่สบายๆนะถ้าเด็กชอบใส่แตะ อันนี้นิ่มๆเบาๆสบายดีอันนี้ โอ้เยอะแยะไปหมด โอ้ยอย่างนี้ก็มีอ่ะเจ้าหญิงน้อย รัดส้นหรือไม่รัดก็ได้นะเอาตรงนี้ขึ้นไปหรือเอาลงมาแบบรัดส้น เป็นเจ้าหญิงน้อยโอ้ยน่ารักมากมาย คู่ใหญ่ก็มีนะคะไม่ได้มีแต่คู่เล็กนะคะนี่คู่ใหญ่ๆสำหรับผู้ชายใส่ได้นะ ผู้ชายใส่ได้ก็มีนะคะ สวยงามมาก พิกัดอยู่ที่กรมศุลกากรคลองเตยนะจ๊ะ ใครชอบก็มาได้นะคะปกติมาวันอะไรอ่ะตัวเองหรือแล้วแต่
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ที่บ้าน
อ๋อ
ประมาณอาทิตย์ละครั้งอะค่ะ
มาที่ละครั้ง โอเค ขอบคุณมากนะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน